ซ่าขึ้นไปทำอะไรอยู่บนนี้ ฮะ ใครให้ซ่าขึ้นไป ลงมาเดี๋ยวนี้เลย แอบขึ้นบันไดเนี่ย ขึ้นมาทำอะไรเด็กชายซ่า ฮะ ไม่ต้องทำหน้าบ้องแบ๊ว มันสนุกนักเหรอบันไดเนี่ย เดี๋ยวก็ตกหรอก เห็นไหมมันสูงอยู่นะ <laughs> เอา ดื้อจริงเชียว ลงมาลงมาลงมา ถ้าไม่เลี้ยงเจ้าซ่าไว้ในวันนั้นนะคะ ก็จะไม่มีซ่าน้อยผู้น่ารักในวันนี้ ใช่ไหมครับ แล้วหนูไปมุดทำไมแล้วลูก ฮะ หนูจะเอาหัวไปมุดทำไมออกมาเร็ว เป็นไง อ้าว ไม่เอา หมดแรงแล้วใช่ไหม อ้าว เล่นต่ออีก อย่าไปลื้อ อย่าไปลื้อ ซ่า ซ่าไม่เอา ไม่เอา ทำไรอะ หืม มานี่ ซ่าครับ ดื้อจังเลย มานี่เร็ว ชอบรื้อของแล้วก็เอามากัด นั่น ซ่ามาก ซ่าสมชื่อ ทำไรอะ ซ่าทำไรครับ เอาสายมุดอีก พักเหนื่อยเหรอ ซ่าพักเหนื่อยเหรอ หืม ซ่าพักเหนื่อยเหรอครับ ไหนใครหล่อ ใครหล่อบอกป้าอ้อดิ หืม ดีนะที่ป้าอ้อมีซ่าเป็นเพื่อนเนี่ย วันๆก็ไม่รู้จะคุยกับใคร ก็คุยกับซ่านี่แหละ เนาะ เราคุยกันทุกวัน เราเล่นกันทุกวันเลย คนอื่นเขาก็ อยู่ในมุมของตัวเอง อยู่ในพื้นที่ของตัวเอง พ่อจ๋ากับลุงหมีเขาก็นั่งดูหนังกันคนละห้องนะ เขาจะมีห้องส่วนตัวของเขานะคะ แล้วก็เปิดหนังดูกันคนละห้องอ่ะ เพราะว่าดูกันคนละเรื่องไง ส่วนป้าอ้อก็ไม่ชอบดูหนัง นานๆถึงจะดูทีนึงนะ พอดูทีไรป้าอ้อก็หลับทุกทีนะคะ ก็เลยมาเล่นกับซ่านี่แหละ แก้เหงาเนาะ